สวัสดีครับพบกับผม Phen channel วันนี้ผมอยู่ที่ ร้าน เอ็มมอเตอร์สาขาเกตุมนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูรถ ก็จะมีสกูปปี้ โสมใหม่นะครับ มีสีขาวกับสีดำด้าน แล้วก็ดีมซูเปอร์คาร์ฟตัวใหม่และตัวเก่า แล้วก็จะมีคลิก125มีสีขาวสีแดงสีดำนะครับ ก็เวฟ ก็อยู่ข้างหลัง มีสีขาวสีดำสีแดง ตรงนี้ก็จะเป็นเวฟ ข้างหลังก็จะเป็นเวฟ125มีสีดำสีแดง MSX ตัวใหม่ตัวเก่านะครับ แล้วก็มี CBR สีน้ำเงิน อันนี้ก็จะเป็น PCX สีแดงกับสีขาวแล้วก็สีดำ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ